สุขกายสบายใจนะสำหรับทุกท่านทุกคนนะวันนี้หลวง หลวงพ่ออยู่ที่ ที่พักสงฆ์โนนเผด บ้านนาแซงนะตำบลนาแซงเสลภูมิร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดนะตอนนี้ อันนี้รอบรอบนี่คืออันนี้คือทุ่งนานะ อันนี้คือทุ่งนาทุ่งนาเต้นั่นเห็นไหมเต็มไปหมดเลยคือคือบ้านนี้มันห่างชุมชนห่างห่างพอสมควรนะ ห่างอยู่ประมาณ สองสาม โลอ่ะ นี่นี่คือทุ่งนาอันนี้คือทางเข้าวัดไงทางเข้าวัด ทางเข้าวัดเทคอนกรีตตลอดนั่นนะ สองสามกิโลนี่ก็เทคอนกรีตมาทั้งหมดเลยอันนี้คือด้านหลังของวัดอันนี้ไป เลยมาถึงวัดแล้วก็ เลยมาที่วัดแล้วมันจะเลยไปตรงเนี้ย คือเลี้ยวตรงทางเข้าวัดนี่ เลี้ยวตรงทางเข้าวัดไปบรรทัดทางเปลี่ยนแล้วก็ไปนู่น เมื่อปีปีก่อนๆนี่ก็น้ำท่วมอย่างกับทะเลเลยนะ น้ำท่วมน้ำท่วมหมดเลยแถวๆนี้ ก็วัดนี้ก็อย่างอาจารย์อาจารย์ธงชัยท่านอยู่แล้วก็ครูบาอั๋นท่านอยู่ตรงนี้แล้วก็มีคุณตาอยู่ที่วัดเนี่ยมีคุณตาอยู่ที่วัดแต่ที่หลวงพ่อก็มา หลวงพ่อมาร่วมงานที่วัดหนองสิม แล้วก็เลยไปที่วัด โนนตาล ตำบลโคกกกม่วง อำเภอพลทองจังหวัดร้อยเอ็ดแต่กี้นี่นะตะกี้นี่ อันนี้คือหมายถึงว่าก็ อันนี้ห้ามตัดไม้ทำลายป่าในเขตสวนป่าโนนเผด หากฝ่าฝืนได้รับโทษตามกฎหมายอบต.นาแซง อันนี้คือทางเข้าบริเวณวัดที่นี่บริเวณวัดต้นไม้ใหญ่เลยนะต้นต้นต้นสำฉาต้นสำฉาตรงนี้ ก็มีพระท่านโน้นอยู่ที่ มองเห็นไกลนะ อันอันอันนี้คือศาลาอันนี้คือศาลาที่ที่หลังคาตรงนี้คือศาลานะศาลา ศาลาไอ้ บำเพ็ญกุศล ศาลาบำเพ็ญกุศลตรงที่ที่นี้ไม่มีนั่นนะ ยังไม่มีที่เมรุเผาศพ ตรงนี้ก็เป็นศาลาทางเข้าทางเข้าวัดนี่ต้นไม้ใหญ่เลย อันนี้หอระฆัง อันนี้กุฏิหลังใหญ่ตอนตอนที่ตอนที่สร้างกุฏิหลังใหญ่นั้นก็ หลวงปู่ก็มามาเยี่ยมท่านอยู่มาเยี่ยมท่าน อย่างเงี้ยก็เนี่ย นี่คือกุฏิหลังใหญ่หลังใหญ่ทางเข้าวัดพอดีแต่มันไปด้านหลังไปมีเจดีย์มีอะไรแล้วหลวงพ่อจะเดินมาทางโน้น จะมีบุญบั้งไฟวันที่สิบสี่เดือนเมษา วันที่สิบสี่เดือนเมษามีที่ล้างรถด้วยนะมีที่ล้างรถเนี่ยมีล้างรถ อ้าว หันมาทางนี้เห็นหลวงปู่นั่นนี่หันมาหันมาเออนี่เออ ตอนไลฟ์สดนี่โยมที่วัดโยมคนที่วัด ตอนนี้หนานที่เชียงรายก็ติดตามชมอยู่ เนี่ยเอาเอาเอาตาเอาตามาตาเอาตาด้วยเนี่ยตาไปจำวัดเลยคุณเคยกับหลวงปู่ดีนะพนมมือละ ตอนนี้มีคนชมอยู่ที่เชียงรายก็มี อันอันนี้รถที่ ใช้เป็นยานพาหนะที่มาที่มานี่นะแล้วก็วันที่สิบสี่เดือนเมษาบุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟ หอบั้งไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายหอบั้งไฟให้ดูนะ ถ่ายให้ดู นี่คือบริเวณนี่คือบริเวณ อันนี้คืออันนี้อันนี้คืออุปกรณ์ อุปกรณ์ บั้งไฟ อันนี้ท่านคือ อันอันอันนี้ว่าวเวลา เวลาหน้าหน้าหนาวนะหลวงพ่อเห็นลมพัดแล้วก็ท่านเล่นอันนี้อุปกรณ์ในการทำบุญบั้งไฟแล้วประดับเป็นด้วยนะประดับเก่งมากเก่งมากนี่อย่างเนี้ย อันเนี้ยนะ เนี่ยที่เห็นเนี่ยตรงนี้ พ่อหนานดูนะพ่อหนานนะ พ่อหนานกำมลติดตามอยู่ ตรงนี้อุปกรณ์ อุปกรณ์อยู่ข้างในเลยนะอยู่ข้างใน หลายอย่างเลย วันวันที่สิบสี่เดือนเมษาแต่คง ก็คงไม่คึกคักเท่าไหร่นะไม่คึกคักเท่าไหร่เพราะว่าน่าจะอีกมันก็เดือนหน้าแล้วมัน อาเดือนหน้ามันเกี่ยวกับโควิดด้วยน่าประมาณประมาณโควิดนี่หลวงพ่อขึ้นมา ขึ้นมาข้างบนนะ อันนี้บริเวณกุฏิ ฝีมือชาวบ้านนะไม่ธรรมดานะ ก็หลวงพ่ออยู่มหาสารคามแต่ทีนี้ หลวงพ่อมาที่นี่บ่อยมาที่นี่บ่อยก็เลยอยากให้รับรู้รับทราบอันนี้คือบริเวณที่ลานรถลานรถ ที่ลานรถ อยู่ข้างล่างก็ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันหลายคนเลย อ่าคือคือวัดนี้จริงๆ ผู้เฒ่าผู้แก่อะไรเนี่ยเอาใจใส่มากเวลามาเวลามีงานเนี่ยโห มันเป็นบ้านใหญ่นะเป็นบ้านใหญ่แล้วก็ เขามีมีชื่อเสียงพอสมควร มีคำว่ามีชื่อเสียงคือหมายถึงว่า มีอะไรหลายหลายอย่างที่ที่ อ่าที่ต้อง เขาเรียกว่าเอาไปโชว์นะเขาเรียกว่าโชว์ชาวบ้านอันนี้คือที่พัก เออ เออเอาเนี่ยตาไปละนี่ตาไปแล้วตาไปจำวัดคนชมอยู่เยอะเลยนี่ คนชมอยู่เยอะเลย แฟนคลับแฟนคลับหลาย <laughs> อะไร เออ เออเอาเออเอา เออ เออ นี่คือในส่วนที่ที่ที่หลวงพ่อบอก ศาลา อย่าลืมนะบุญบั้งไฟวันที่สิบสี่ อันนี้ให้เห็นหอระฆังชัดๆเลย หอระฆังชัดเลยตรงนี้ ที่ที่ที่จอมสูงๆนั้นไม่มีเพราะว่ามันก็เกี่ยวกับกิ่งไม้ท่านเก็บเอาไว้ ท่านท่านเก็บรักษาไว้ก่อน ถ้าท่านถ้างั้นก็อันตรายเวลาลมพัดไปพัดมามันเบี่ยงไปเบี่ยงมา อันนี้คือศาลาบำเพ็ญกุศล เวลามีงานมีอะไรท่านก็อยู่อยู่ตรงนี้นะ อืม ตรงนี้ ตรงตรงนี้คือศาลาบำเพ็ญกุศลนะตรงนี้นะ ศาลาบำเพ็ญกุศลมันมีต้นไม้ประจำวัดต้นไม้นี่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 ที่หลวงพ่อบอกว่าทางเข้าวัดตรงนี้นะ ตรงนี้ทางเข้าวัดเลยทางเข้าวัด คือเข้าใจนะห่างหมู่ห่างหมู่บ้านพอสมควรนะ อ่าเดินนี่คงแย่เลยประมาณสาม สามกิโลประมาณไม่ต่ำกว่านะ นี่คือต้นไม้ในบริเวณบริเวณวัด ตรงนี้ตรงนี้โรงครัวตรงนี้โรงครัว ตรงนี้โรงครัวเลย โรงครัวจริงๆก็พร้อมหลายอย่างนะ ก็สะดวกสบายตอน ตอนที่วันที่สิบหกที่ผ่านมาจัด จัดกิจกรรมอยู่บริเวณตรงนี้อยู่ตรงนี้ หลวงปู่ก็หลวงปู่ก็ร่วมร่วมอยู่ตลอด เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาจะจะจะให้ใช้ไปดูดูตรงนั้น ถ้าเวลานั้นทางทางนี้โรงจอดรถตรงนี้เจ้าว่าท่านยืนอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้จะเดี๋ยวไปดูสถูปเจ็ดตรงนี้ เวลา คือบริเวณวัดมันเป็นเป็นเนินดินเป็นเนินดินเสร็จแล้วก็หมายถึงว่าเป็น เหมาะมากเหมาะมากดูดูตอนนี้ก็เหมือนกับแห้งแล้งนะ ดูไม่ชุ่มฉ่ำเท่าไหร่แต่ เมื่อเมื่อเมื่อเช้านี้ฝนตกหนักเลยนะที่ที่หลวงพ่ออยู่เขตอำเภอโพนทอง อยู่เขตอำเภอโพนทองตอนนี้ตรงตรงนี้มันเขตอำเภอเสลภูมินะ แต่ขึ้นจังหวัดร้อยเอ็ด นี่ เจดีย์ ประจำวัด เจดีย์ประจำวัดนะตรงนี้นะ อาจจะภาพไม่ชัดเท่าไหร่แต่นี่นี่คือบริเวณป่าบริเวณป่า ทั่วๆไปบริเวณป่าคือ พื้นที่นะพื้นที่นะได้เลยคือ น้ำท่วมไม่ถึง น้ำท่วมไม่ถึงแต่มันไม่อยู่ห่างนั้นนะมันมันไม่อยู่ห่างไอ้ลำน้ำยาง ลำน้ำยางนี่เป็น เขาเรียกเป็นสายแม่น้ำสายหลัก มันเป็นตั้งแต่เด็กๆตอนนี้ก็คง น่าจะไม่ไหวแล้วเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยเล่นสนุกกับกับน้ำไม่ต้องจริงๆไม่ต้องมีครูว่าสอนว่ายน้ำมันเป็นมาตั้งแต่เด็กมันอยู่กับน้ำมันเนาะ อันอันนี้ต่ำลงไปทีนี้ อันนี้บริเวณที่ท่านท่านสร้างใหม่ ท่านสร้างใหม่ตรงเนี้ย อันนี้คือทางลงไปที่บริเวณที่สร้างใหม่โอ้ผักน้ำผักน้ำกำลังชมอยู่นะ ผักผักน้ำกำลังชมอยู่ นี่นี่นี่คือนี่คือกุฏิหลังใหญ่อีกหลังหนึ่งที่ ท่านสร้างไว้ท่านท่านสร้าง อ่าตอนนี้ก็ ถ้าถ้าพูดถึงตามลำดับท่านก็ ท่านท่านท่านเป็นคนพื้นถิ่น ไม่ไม่เหมือนหลวงพ่อนะหลวงพ่ออยู่บนแล้วไปไปอยู่ที่มหาสารคามอย่างเงี้ยแต่ท่านเป็นคนพื้นถิ่นเลยคนพื้นถิ่นนี่ คนพื้นที่เกิดอยู่ตรงนี้แล้วสร้างคุณงามความดีตรงนี้ ไม่ไม่ใช่ง่ายนะให้คนยอมรับถ้าพูดถึงว่า เราเราไม่ดีจริงอ่ะ ไม่ว่าใครท่านนั้นนะ มันเป็นลักษณะอย่างนี้หลวงหลวงพ่อเข้าใจอย่างนี้แต่พระเจ้าท่านหนีไปตั้งหูห้าหกปีนะไม่ธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดา นี่คืออุปกรณ์นี่คือ อันนี้คือห้องน้ำใหม่ที่ท่านสร้างบริเวณถมที่ขึ้นมานี่ถมที่ขึ้นมา ถมถม โอ้สูงเหมือนกัน เหมือนกับวัดโนนตาลเลย ถ้าถ้าถ้ามองในมุมนี้ทีนี้นี่มันเป็นอย่างนี้ นี่นี่คือกุฏิ หลวงพ่อก็ก็เคยมาพักเคยมาพัก เคยได้รับความสะดวกสบายท่านเป็นพระรุ่นน้องอ่ะแต่ท่าน ก็ทำทำตัว ทำตัวดีเนาะปฏิปทามีสัมมา ปฏิปทามี ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเลยอัธยาศัยดีอะไรต่างๆนั่นก็เป็นไปได้ชาวบ้านก็ ชาวบ้านก็รักท่านประมาณนั้นให้ความเคารพนับถือท่าน อันอันอันนี้บริเวณ ตอนนี้หลวงพ่ออยู่ทาง ทางด้านทิศ ทิศใต้ของวัดนะ ทางทิศใต้ของวัด แล้วทีนี้ทางนี้ทางทางนี้ทุ่งนาเลยบริเวณทุ่งนาเลย บริเวณทุ่งนาเลยเต็มไปหมดเลยนี่ เนี่ยแต่แต่ตอนตอนนี้มันมันไม่เหมือนเขตกาฬสินธุ์ถ้าเขตกาฬสินธุ์นี่จะ เขตกาฬสินธุ์นี่เขาจะมีน้ำคลองเขามีน้ำคลอง จากเขื่อน แต่เขตละเอียดไม่มีเขื่อน มันก็เลยอาอาศัยน้ำน้ำลำน้ำลำน้ำที่ผ่านมีลำน้ำยางบ้างลำน้ำ ลำน้ำยางลำลำน้ำชีลำน้ำชี ที่ที่หมายถึงว่าทางผ่านนะก็น้ำแม่น้ำสายหลัก แล้วก็เลย ถ้าพูดถึงตอนนั้นก็มันต้องโอ้โหก็เวลาก็สิ้นเปลืองพอสมควร คำว่าสิ้นเปลืองในที่นี้คือหมายถึงว่า น้ำหมูกน้ำมันก็ดีเชื้อเพลิงอ่ะเชื้อเพลิงนะสูบน้ำขึ้นมาทำนา สูบน้ำขึ้นมาทำนา แต่เวลาท่วมมาท่วมท่วมจน ต้องอาศัยโนนเพจนี่ต้องอาศัยขี่เรือ ขี่เรือไปบ้านไปบ้านนั่นนะ ต้องขี่เรือเลยต้องใช้เรือ มันเป็นอย่างนี้ รถมาไม่ได้ เวลาน้ำท่วมแต่มันไม่ใช่ท่วมทุกปีนะไม่ใช่ท่วมทุกปี คือนานๆโอ้ อันนี้พระอาจารย์ปั่นท่านติดตามอยู่แต่กี้ก็อยู่กับท่านนั่นแหละอยู่กับท่าน แต่กี้มาก็พอดีฝนตกนิดเดียวก็เลยมาสะดวกอยู่มาสะดวก พระอาจารย์ปั่นท่านติดตามอยู่แต่กี้ก็ตอนนี้ก็แต่กี้ก็อยู่กับท่านนั่นแหละ ไปงานที่บ้านน้องสิมด้วยกัน พระอาจารย์ปั่นรัตติโกท่านจะท่านจะมีงานกฐินงานบุญ บุญพเวทวันที่สิบสอง สิบสามที่จะถึงนี่นะ สิบสอง สิบสาม น้องพ่อยังจะมาร่วมงานกับท่านท่านก็ร่วมทำบุญกับท่านอยู่วันที่สิบสอง สิบสาม ถ้าสิบสามมา ก็น่าจะออกรายการถ้างั้นก็คงมา มาก็คง บันทึกเสียงไว้บางทีก็แก้ไขได้อยู่ ทุกวันมันทันสมัยนะมันแก้ไขได้เออหลวงพ่ออยากเห็นทุ่งนานู้น ไกลสุดลูกหูลูกตาเลย สุดลูกหูลูกตาเลยนะอย่างนี้ เมืองเมืองเมืองละเอียดเนี่ยถ้าพูดถึงตามนั้นก็ยังมีภูเขาอยู่บ้างนะแถบอำเภอพลทองแถบทุกทางโน้นแต่ถ้ามหาสารคามไม่มีภูเขาเลยนะเป็นเป็นจังหวัดที่ไม่มีภูเขา ภูเขาหินภูเขาภูเขา เป็นดอยเป็นอะไรไม่มี ไม่มี ตรงนั้นก็บริเวณวัดที่ข้ามทุ่งนาไปฝั่งโน้นก็มีตอนนี้หลวงพ่ออยู่ทางทิศใต้ของวัด ตอนนี้กำลังเดินเดินไปด้านทิศเหนือ ด้านทิศเหนือ ก็เดี๋ยวจะไป ตรงที่ ศาลเจ้าปู่ศาลเจ้าปู่นะ จะเดินไปศาลเจ้าปู่ที่ ที่นอนที่เรียกว่าโนนเพจ ที่ไปที่มาก็มีอยู่ หลวงปู่เจ้าปู่เจ้าโนนเพจนี่กุฏิหลังใหญ่เลย กุฏิหลังใหญ่ แล้วก็เป็นแรงงานของชาวบ้านนะ แรงงานของชาวบ้านแสดงว่าชาวบ้านเอาใจใส่พอสมควร ชาวชาวบ้านเอาใจใส่ผู้เฒ่าผู้แก่เอาใจใส่มาก นี่นี่คือ อันนี้คือทางตรงนะตรงนี้ตรงนี้โล่งๆข้างบนข้างบนเมื่อเมื่อก่อนถ้าถ้าเป็นบ้านก็เมื่อบ้านโบราณสมัยก่อน บ้านโบราณบ้านเฮาแต่ก่อนนะเห็นใหม่ มีใหม่มีอย่างเพิ่นเพิ่นถวายใหม่มาใหม่เก่ามาอย่างก็เก็บมาเป็น มามาเห็ด ได้เป็นเป็นประโยชน์ใครก็ใครก็ปวกกินจังซี่นะอันนี้คือหลังเล็กที่ นี่ เจ้าวาดนี่ได้พระอาจารย์ธงท่านเดินอยู่ตรงนั้น พระอาจารย์ธงท่านเป็นคนพื้นถิ่น <laughs> ท่านเป็นคนพื้นถิ่นไม่เหมือนกับหลวงปู่หลวงปู่จะเป็นคนอุบลนะไปอยู่มหาสารคาม มหาสารคาม ทั้งเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินไปที่ ศาลเจ้าปู่ปู่ปู่นนเพจนะปู่นนเพจโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ อ่าสวนถั่ว ข้าวถั่วฝักยาว เอาเอาต้นกล้วยมาตั้งเยอะนี่ไม่คุยกับคุยกับหลวงปู่ได้อยู่นะคือไลฟ์สดธรรมดาไม่ได้ เออ เออโอ้ต้นกล้วยมาตั้งเยอะเลยนี่ โอ้ที่ติดรถมาเนาะ เมื่อเช้าอยู่งานแล้วติดรถมานี่ นี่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 คือถั่วนี่นะถั่ว ถั่วฝักยาว เยอะเลยเยอะเลยนี่เยอะเลย ดกเขาเรียกว่าดินดี คนดูแลมันต้องมันก็ต้องชื่นชมคนดูแลนะคนดูแลถ้าปลูกทิ้งไว้เฉยๆมันก็คงไม่นั่น อันนี้คือบริเวณวัดเห็นได้ชัดเลยฉันเห็นได้ชัดบริเวณวัด เป็นป่าเป็นอะไร นี่คือ นี่คือบริเวณที่ จริงๆจริงๆท่านสบายหลายอย่างเลยนะ สบายหลายอย่างคือญาติโยมก็พอหมู่ชุมชนใหญ่ ชุมชนใหญ่อย่างถ้าถ้าถ้าเป็นหลวงพ่อก็อยู่ที่มหาสารคามก็เป็นประมาณว่า ชุมชนไม่ใหญ่ ชุมชนไม่ใหญ่แต่หลวงพ่อก็อยู่ได้เพราะว่า หนึ่งถือว่าบวชมานานหรือว่า ให้ทำคุณงามความดีมานานอย่างนั้นเนาะเป็นนักการดีกว่า อ่าหลวงพ่อท่านได้บอกว่าการทำคุณงามความดีไม่ใช่ทำวันนี้หวังผลพรุ่งนี้ก็ไม่ใช่ เหมือนกับปลูกต้นไม้ขนาดเราปลูกไอ้ต้นไม้ที่ เขาเรียกว่าพืชล้มลุกเองก็ยังใช้เวลานานอยู่ ปลูกถั่วงอกหลายชั่วโมง ประมาณลักษณะหลายชั่วโมง อาจจะข้ามวันข้ามคืนถ้าเป็นต้นไม้ยืนต้นก็ใช้เวลา เราถึงว่าต้องต้องต้องมีความอดทนในการสร้างในการบากบั่นในการ วิริยะอดสาหะอย่างนี้นะคน คนติดตามใช้ใช้เวลาถ้าถ้ามีถ้ามีบริวารเนี่ยมันก็ง่ายถ้ามีบริวาร โอ้มีพระจำวัดกี่รูปอ่า พระนั้นถามมาพระพระจำวัดประจำเลยประจำเลยสองรูป ที่จำวัดที่นี่นะโอ้พ่อนั้น อ่าเกือบเกือบพระอาจารย์ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตรวจดู อาถามมาก็ได้นะถามมาหลวงพ่อจะตอบทางนี้แต่ตอบตัวตัวหนังสือน้องไม่ถนัดเท่าไหร่นะ ไม่ถนัดแต่พ่อพ่อนั้นกมลถามมาเนี่ยก็ ถาม ตอบเผื่อคนอื่นด้วยนะเผื่อคนอื่นด้วย ท่านจำพรรษาแต่ท่านก็เนี่ยโอ้นี่คน ผักน้ำผักน้ำนี่รู้สึกว่าจะ หลวงพ่อคุ้นเคยคุ้นเคยเปล่าที่เป็น <laughs> เพิ่งมาดูหลวงพ่อเปล่าเนาะ เพิ่งมาดู อ้าวก็ก็หลายคนก็ติดตาม อย่าลืมบุญบั้งไฟนะบุญบั้งไฟที่วัดป่าโนนเผดเนี่ย วันที่สิบสี่ สิบสาม สิบสี่เมษายนนะนะ <laughs> เมษายน ไม่ใช่สิบสาม สิบสี่ที่จะถึงนี่นะถ้าสิบ สิบถ้าสิบสามนะเป็น ที่บุญมหาชาติที่ วัดโนนตาล ตำบลโคกกกม่วงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดแต่มันไม่ไกลกันนะมันต่อเขตกันนะอืม หลวงพ่อขออนุญาตฉันน้ำก่อนนะคอแห้งแล้ว คอแห้งแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูที่ ที่โนนเผด ก็ดูเพลินๆไปนะหลวงพ่อคงไม่มีอะไร มากกว่านั้นคืออธิบายเรื่องสถานที่ อันนั้นยอดเจดีย์ยอดเจดีย์เลยเห็นได้ชัดเลยนะ ต้นไม้ต้นนี้น่าจะเป็นต้นไม้ตายแล้วตาย ตายแล้วแหละอย่างนี้ตายแล้วเพราะว่ามัน น้ำจะน้ำน้ำจะแช่นะน้ำน้ำขังแล้วก็แช่แล้วเสร็จแล้วที่ในรากจะน่าจะเน่าประมาณนี้เลยที่มันตายนะ อันนี้ป่าท่านปลูกนั่นเนี่ยป่าท่านปลูก ปลูกเพิ่มเยอะเลยท่านปลูกเพิ่มเยอะเอาใจใส่มากต่อท่อต่ออะไรโอ้โห เต็มไปหมดเลย ท่านขยัน ท่านขยัน คือขยันคนละอย่างเนาะถ้าพูดถึงตามหลัก แต่ก็ฝากว่า ต้องขยันทำคุณงามความดีกันนะ ต้องขยันทำคุณงามความดี อย่าไปขยันทำ อย่าไปอย่าไปขยันทำความชั่วนะ พยายามที่จะทำความคุณงามความดีเอาไว้สั่งสมเอาไว้ นี่เห็นไหมเนี่ยถ้าพูดถึงคือเป็นเป็นเป็นเงินนะเป็นเงินก็หลายบาทที่ท่านสร้างไว้ที่สร้างไว้ จริงๆก็ปัจจัยจากไหนก็อาศัยคนใจบุญนั่นแหละอาศัยคนใจบุญ นี่เป็นป่าทีนี้เป็นป่า เป็นป่าธรรมชาติที่มีอยู่แต่ริมๆตรงนี้ท่านปลูก ท่านฝังท่อฝังท่อเต็มไปหมดเลยนะท่านก็ฝังท่อ แล้วก็เป็นป่าขึ้นมา มีทั้งต้นโพมีโน่นมีนี่ ต้นขี้เหล็กบ้างอะไรบ้าง เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องน้องปู่จะพาไปจะไปนู่นพา ไปดูที่โนนเพจโนนหลวงปู่โนนเพจจะอยู่ท้ายวัด คล้ายคล้ายๆว่าเนินดินตรงเนี้ยเนินดินตรงเนี้ยประมาณ ยาว มันทอดยาวไปเลย แล้วก็เป็นเนินมาเป็นเนินมาอยู่เดิมนะเขาเรียกว่า ภาษาบ้านเราเป็นเป็นโน่นสูงอ่ะเป็นโน่นสูง โน่นสูงอยู่อยู่เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติ แต่บางที่บางแห่งถ้าจะปรับอันนี้คือบริเวณที่ท่านที่สูบสูบน้ำขึ้นมาท่านสูบน้ำคือบริเวณกว้างพอสมควร กว้างพอสมควรอาจจะถ้าพูดถึงตามหลักนั้นน่าจะกว้างเกือบพอๆกับวัดป่าบึงใหญ่ ที่หลวงพ่ออยู่นะที่หลวงพ่ออยู่ ก็คนคนที่ติดตามก็ให้เข้าใจหลวงหลวงพ่อด้วยนะหลวงพ่อก็ ไปเยี่ยมพระรุ่นน้องบ้างอะไรบ้างถ้าถ้าว่างจะอาศัยอย่างนี้เดี๋ยวไม่ใช่ว่าจะมานั่งหลับหูหลับตามา นั่งเทศอยู่อย่างเดียวนี้ไม่ก็ไม่ใช่นะแล้วก็ ถ้าจะชักชวนก็ชักชวนทำดีนั่นแหละทำดี ทำดีเรามีลำดับขั้นตอนอะไรบ้างเราก็ต้องทำความเข้าใจว่า อ่าง่ายๆเลยคือหมายถึงว่า เราเริ่มต้น เราเริ่มต้นถ้าเราทำถ้าทำดีแล้วมันไม่เดือดร้อนอ่ะง่ายๆนี่คือพุทธรูปเนี่ย นี่พุทธรูป ครบเลย อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสครบเลย อันนี้ จนถึงว่าจนถึงวันเสาร์ จนถึงวันเสาร์นี่คือศาลา อยู่อยู่ท้ายวัดนะอยู่ท้ายท้ายวัดแล้วเป็นป่าเต็มไปหมดป่าเต็มไปหมด ตอนนี้ก็ดูมันมันไม่ก็มันไม่สดชื่นเท่าไหร่เพราะว่า เพราะว่ามันก็ ฝนเพิ่งมาเนาะฝนเพิ่งมา แล้วก็ บางต้น บางต้นบางประเภทก็ตอนนี้ก็เริ่มใบออกมาแล้ว ใบออกมาแล้วนี่คืออันนี้คือศาลสินี่ศาลปู่ ปู่โนนเพจนะนะ ปู่โนนเพจ มีนั่นเยอะเลย มีมีนั่น ขออนุญาตปู่ด้วยนี่เจ้าปู่โนนเพจนะนี่นี่คือเจ้าปู่โนนเพจ อ่าโอ้พระวสันต์ปิยธรรมโมกำลังชมอยู่แล้วก็มีมีเหมือนกับ เหมือนกับบ้องไฟแล้วก็มีผ้าขาวม้าเยอะเลย ผ้าขาวม้านะ เห็นไหมนะขอให้มีความสุข เจ้าปู่โนนเพจเนี่ยตรงนี้เจ้าปู่โนนเพจเป็นประวัติมาตรงเป็นประวัติมานานมานาน แล้วช่วงหลังพระอาจารย์ท่านก็มาอยู่พระอาจารย์ธงชัยเนี่ยท่านมาอยู่ท่านมาอยู่แล้วทีนี้พัฒนาขึ้นมา อันนี้คืออันนี้คือด้านหลังที่ชาวบ้านเขาอันนี้คือ คือสุดเขตวัดอีกที่จุดหนึ่งแล้วนะ สุดเขตวัดทางด้านทิศตะวันออก ทางทิศตะวันออกตรงเนี้ย แต่แต่ก็ชาว ชาวนาที่มาทำนาเขาก็เขาก็ผ่านมาที่วัดบางบางสิ่งบางอย่างเขาก็เอาเอาทิ้งไว้ที่วัดนี่นะฝากไว้ที่วัดนี่คือทุ่งนาในจุดหนึ่งทุ่งนา ทุ่งนาเลย เนี่ยอย่างนี้ ทุ่งนาเนาะนะ อีกอีกมุมหนึ่งนะไม่ใช่มุมเดิมนะหลวงพ่อตอนนี้หลวงพ่ออยู่ด้านทิศตะวันออกของวัดแล้ว ด้านทิศตะวันออกถ้ามองไปนู่นเลยทุ่งนาฟากฝั่งนั้นก็ก็เป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านท่าทางเพียนบ้างอะไรบ้าง เนี่ยเขาขุดสระอยู่ตรงนี้เขาขุดสระ ข้างๆวัดนี่ เวลาน้ำท่วมมาที่มันท่วมคือพนังกั้นกั้นลำน้ำ แม่น้ำสายหลักมันขาดถ้ามันไม่ขาดมันก็ไม่ไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหาคือก็อยู่ได้สบายแต่ถ้ามันขาดทะลักเข้ามาแล้วนั่นคือนั่นคือตัวปัญหาเลยเหมือนกับมันก็เหมือนกับอ่างกระทะประมาณนี้แต่โนนเพจ ไม่มีโอกาสท่วม ไม่มีโอกาสท่วมเพราะสูงพอสมควร สูงมากเลยสูงมาก เป็นเนินดินที่สูงมาก นะ ตอนนี้หลวงพ่อหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ตอนนี้ทิศตะวันตกหันกลับไปกลับมาเพราะว่าอธิบายให้ฟัง แล้วต้นไม้อีกต้นใหญ่โตมากที่นี่ใหญ่โตมากเดี๋ยวหลวงพ่อเอาให้ดูนะ ก็ต้นช้ำฉาบ้านเรา ต้นจามจุลีอันนี้ใหญ่มากเลยต้นนี้ใหญ่มาก ใหญ่มากต้นไม้ประจำวัดเลยประจำวัด โอ้พระวสันต์ติดติด ติดตามหลวงหลวงพ่ออยู่ที่ไหนเนาะ ท่านท่านติดตามหลวงพ่ออยู่ หลวงพ่อ ไลฟ์สด ก็ก็อย่างที่หลวงพ่อบอกทำไมหลวงพ่อโผล่นั่นโผล่นี่ก็ก็พอมี อันอันนี้ไม่ใช่เรียกว่าสาขานะแต่ก็ ก็นับถือท่านก็เหมือนกับ เหมือนกับท่านเป็นน้องคนหนึ่ง เป็นน้องที่เป็นนักบวชนักพจน์ด้วยกัน นักบวชนักพจน์ด้วยกันตอนนี้เจ้าอาวาสท่านเรียก น่าจะเรียกลูกน้องอยู่เข้าใจว่างั้นนะแล้วมีอีกาด้วยนะมีอีกาด้วย อีกาเข้ามาอาศัยนี่แหละความร่มเย็นที่มันเกิดขึ้นหมายถึงว่าสัตว์เขาก็ได้อาศัยเขาได้อาศัย ถ้าอ่าบางที่บาง ถ้าบางที่บางแห่งอาจจะไป ไปไปอยู่ตามสายไฟแล้วใช่ไหมแต่นี้มันมีป่าอยู่ มันมีป่า ก็มันก็เลยได้อาศัย เขาร้องเหมือนกับเขามีความสุขเขาร้อง อ๋อ <laughs> โอ้ท่าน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 เรียกเจ้าว่าท่านเรียกหลวงพ่อว่ามี มี น่าจะมีโยมมานะ น่าจะมีโยมมาท่าน ท่านก็ไม่อยากจะพูดดังเพราะว่าท่าน ท่านก็เดินอยู่ห่างๆครับ กลัวหลวงพ่อไม่ได้ยินโอ้ มีคนมามีคนมา ถ้าถ้าหลวงปู่มาท่านก็แต่กี้ท่านก็ถามว่าจะโทรบอกโยมไม่ถ้าโทรบอกโยมโยมก็เผื่อโยมไม่ว่างอย่าไปรบกวนเขาเลย แต่วันนี้ก็เป็นวันว่างที่ที่สำคัญที่หลวงพ่อมาได้วันนี้เป็น เป็นงานจรนะแปลกไหมถ้าถ้าไม่ได้ทำบุญร่วมกันมานี่ ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อเป็นผู้วิเศษน้องหลวงพระอาจารย์เป็นผู้วิเศษแต่มันตรงล็อกว่างพอดีดูที่จัดงาน โดยที่ไม่ได้นัดหมายอะไรเลย คือเมื่อวานหลวงพ่ออยู่สุรินทร์พรุ่งนี้ต้องไปนครพนม วันนี้วันวันนี้วันว่าง เหมือนกับเทวดาเหมือนกับเทวดาหรืออะไรมีอะไร <laughs> เขาเขาเรียกว่าจัดให้ไง ก็เลยก็เลยสะดวกสบาย สบายอยู่วันนี้ไม่ถึงขนาดรีบไง ไม่ไม่มีนัดหมายด่วนเลยแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นวันเสาร์ทีนี้วันหยุดวันอะไรเงี้ยเพราะลำบาก อันนั้นลำบากคือ ลำบาก อ๋อ ก็ก็คงยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ยุติเพียงอันนี้ไลฟ์สดให้ฟังอืม ไลฟ์สดตอนนี้ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นประมาณเวลานะ เวลานะ อ่ะขอให้จบไว้เพียงนี้ก่อนนะคราวหน้าพบกันใหม่สาธุสาธุสาธุ